สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปิดตลาดปรับตัวลงไป 9 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,913 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยกดดันมาจากข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อคืนออกมาแข็งแกร่งดีทุกตัวเลย เราก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้เยอะนะคะโดยเฉพาะดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมิถุนายน ตัวเลข 109.7 สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่มกราคมปี 2565 แล้วก็สูงกว่าที่ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 103.9 นะครับตรงนี้ถือว่าสำคัญเพราะว่า จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเราก็จะช่วยทำให้ เศรษฐกิจอเมริกายังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อยู่ ส่วนประธานธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เมื่อวานเปิดงานเสวนา ที่จัดโดย ECB นะคะซึ่ง ท่านก็บอกว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยยังสูงเกินไป เราก็ยังมีแนวโน้มที่ยังสูงไปอีกนานนะคะดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ วันนี้ติดตามงานเสวนาของ ECB นะคะที่เรียนไปแล้วว่าก็จะเป็นการรวมตัวของประธานธนาคารกลางชั้นนำต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Fed ECB BOE BOJ นะคะคืนนี้ ทุกท่านก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับนโยบายการเงินนะคะซึ่ง ท่านที่ตลาดอยากรอฟังมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเจอโรม พาวเวลประธานเฟดนะคะ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาการพูดของท่านก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลง ซึ่งก็คงยังน่าจะพูดเหมือนเดิมนะคะว่าเฟดจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ราคาทองคำก็น่าจะตอบรับทางลบไปพอสมควรจากประเด็นนี้แล้วนะคะ แนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะยังเป็นขาลงอยู่ระยะสั้นน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway down หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงแตะ 1,910 ดอลลาร์ 2 ครั้งนะคะดูเหมือนรับอยู่ คืนนี้ถ้าสมมติตรงมาอีกที่ตรงนี้นะคะเราก็ยังรับอยู่เนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่า triple bottom นะคะตรงนี้ก็จะทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะฝืนตัวกลับขึ้นไปได้ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องระวังแนวรับตรงนี้อยู่ แนวรับให้ไว้ 1,910 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,900 ดอลลาร์ แนวรับสำคัญทางจิตวิทยาแนวรับ 1 แนวต้าน 1,930 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้ 1,944 ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เป็น แนวต้านของตัวเส้นค่าเคลื่อนที่ทั้ง 100 วัน แล้วก็ตอนนี้ก็ 20 วันด้วยค่ะ ควรที่จะทะลุและยืนเหนือตรงนี้ให้ได้นะคะ ถึง จะเป็นสัญญาณที่ว่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 32,150 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ 31,950 บาท 31,850 บาทค่ะ แนวต้าน 32,200 บาท แล้วก็ 32,350 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ จริงๆถามว่าน่าซื้อไหมก็ถ้าอยากจะซื้อก็คง ค่อยๆซื้อเก็บดีกว่านะคะ ในเมื่อราคาทองคำยังเป็นขาลงอยู่ จุดเข้าซื้อ 1,900 ถึง 1,910 ดอลลาร์ ส่วนการลงทุนในฟิวเจอร์นะคะ เน้นฝั่งขายเป็นหลักถ้าสมมติราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,944 ดอลลาร์ เปิดฝั่งขาย จุดขายได้ขาดทุน 1,950 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทค่อนข้างอยากเคลื่อนไหวทรงตัวนะคะ อยู่ที่ 35 บาท 20 สตางค์ เมื่อวานนี้เงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นได้ในช่วงระหว่างวัน เป็นผลจากตัวเลขส่งออกของไทยเดือนพฤษภาคมออกมา ติดลบ 4.6% นะคะ คือยังติดลบอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะติดลบตั้ง 8% นะคะ ก็เลยดึงว่าเงินบาทไม่ได้อ่อนค่าลงมากหลังจากลงไปแตะ 35 บาท 30 สตางค์ เงินบาทให้แนวรับ 35 บาทนะ แล้วก็เผื่อแนวต้านที่ 35 บาท 50 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ